เป็นฝ้าช่วงอายุมากจะมีโอกาสฝ้าจางหรือไม่ เป็นคำถามจากลูกค้าที่ถามเข้ามานะคะ วันนี้เกดจะมารีวิวค่ะ เป็นรีวิวจากอีแต๋วนะคะ จังหวัดนนทบุรีที่ใช้จริงเลย ชุดดูแลฝ้าของ KETHY และวิธีการดูแลในเรื่องของสุขภาพร่างกาย อันนี้ส่งผลมากๆ ซึ่งหลายๆ ครั้งนะคะ เราจะบอกทุกคนว่าฝ้ามีสาเหตุแน่นอนที่มันขึ้นมานะคะ ไม่ว่าเราจะโดนแสงแดดแสง UV ที่มากเกินไป ไม่ว่าจะเรื่องของฮอร์โมน ซึ่งถ้ามีอายุมากขึ้น ฮอร์โมนช่วงวัยทองส่งผลแน่นอนต่อฝ้า แต่ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนที่มีอายุมาก วัยรุ่นหรือว่าวัยทำงาน มีการรับประทานยาคุมกำเนิด มีการตั้งท้องอันนี้นะคะ ส่งผลกับฮอร์โมนเช่นกัน ฝ้าก็จะขึ้นในช่วงนั้นได้ หรือมีการเคยใช้ครีมแรงสารแรงกัดลอก อันนี้แพ้สารมา ก็ทำให้ผิวเราเนี่ยบาง ไวต่อแสง ฝ้าก็ขึ้นได้ ทีนี้พอเรารู้สาเหตุแล้ว มันจะได้ตอบโจทย์ตรงจุดนะคะ ส่วนการรีวิวตรงนี้ต้องบอกเลยว่า อีแต๋ว อายุใกล้จะ 70 แล้ว ฝ้าที่มีแรกเริ่มเดิมทีจะมีรอยคล้ำบริเวณหน้าผาก อันนี้วันนี้รีวิวมาเต็มๆเลยว่า ฝ้าตรงบริเวณหน้าผากหลังจากใช้ก็คือใช้ต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะคะ ตัวเซรั่มลดฝ้าของ KETHY ประมาณ 4 ขวดแล้ว ตรงหน้าผากจางลงแทบมองไม่เห็นแล้วค่ะ ทีนี้ต้องทำอะไรบ้าง ก่อนอื่นต้องบอกว่าในเมื่อเราเนี่ยเรารู้แล้วถ้าเราอายุเยอะขึ้นฮอร์โมนมีส่วนเกี่ยวส่วนสำคัญเลยนะ อย่าให้ฮอร์โมนสวิง เราต้องมี เรื่องของจิตใจที่เบิกบาน ไม่เครียดยิ้มง่ายๆ มีความสุขง่ายๆ ในประจำวันของเราเนี่ยมันสำคัญ เพราะว่าถ้าช่วงฮอร์โมนสวิง โกรธง่ายหงุดหงิดหรือว่าเรารู้สึกว่าเข้าวัยทองร้อนวูบวาบต้องพยายามแล้วนะ หาน้ำเย็นหรือว่าอยู่ในที่เย็นๆให้มันเย็นกายเย็นใจไว้ก่อน จะได้ช่วยได้ ดื่มน้ำให้มาก อย่าปล่อยให้หน้าแห้ง ข้อที่2นี่สำคัญเลย เพราะว่าผิวที่แห้งขาดความชุ่มชื้น ริ้วรอยจะมาเต็มฝ้าก็จะมาเพียบ และ 3 นะคะ การดูแลสม่ำเสมอเนี่ยสำคัญมากๆ ให้พยายามบำรุงลดเม็ดสีเมลานิน และทาครีมกันแดดทุกวันสม่ำเสมอค่ะ กับรีวิวนี้ต้องขอบคุณมากๆ จากอีแต๋วจังหวัดนนทบุรีนะคะ แล้วใช้อะไรบ้าง ตัวนี้เลยที่ใช้เพื่อลดฝ้า เซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ช่วยยังไง ตัวนี้จะมีสารสกัดเข้าไปช่วยลดเม็ดสีเมลานิน ถามมาว่าฝ้าอะไรได้บ้าง ฝ้าแดด ฝ้าฮอร์โมน หรือว่าจะเป็นฝ้าเกี่ยวกับการแพ้สารมาก็ใช้ได้นะคะ เพราะการแพ้สารผิวบางก็จะมีอะลาโทอิน วิตามิน B3 B5 ปลอบประโลมเซลล์ผิวและแก้การอาการระคายเคืองด้วย ใช้ร่วมกับการทาครีมกันแดดที่เหมาะกับผิวแพ้ง่าย และสบู่ที่ไม่มีสารซัลเฟต ชุดนี้เซ็ตนี้ราคาพิเศษ 1,260 บาทเท่านั้น ทักเลยนะคะ